จีนอนุรักษ์ดินสีดำที่อุดมสมบูรณ์ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนด้วยวิธีการใหม่ จากการทดลองเป็นเวลาหลายปี อำเภอหลี่ซู่มณฑลจีหลิน ที่มีชื่อเสียงในเรื่องดินสีดำที่อุดมสมบูรณ์ ได้ค้นพบวิธีการอนุรักษ์ และเสริมสร้างทรัพยากรที่ได้ผล ซึ่งถูกเรียกว่ารูปแบบหลี่ซู่ ที่ได้แก่การหลีกเลี่ยงความสูญเสียทางน้ำ และดินด้วยลำต้นข้าวโพดที่ปลูกอยู่ในอำเภอดินสีดำนั้นถูกยกย่องให้เป็นหมีแพนด้าในพื้นที่เพาะปลูก และถูกมองว่าเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดของโลก พื้นที่สีดำทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนั้น เป็นหนึ่งในสี่เขตดินดำใหญ่ของทั่วโลก โดยมีพื้นที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านตารางกิโลเมตร และเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดทั่วประเทศจีนเขตหนึ่ง แต่การปลูกพืชและการใช้ปุ๋ยมากเกินไป เป็นเวลานาน เกิดการทำลายต่อสิ่งแวดล้อมและการผลิตอาหารของท้องถิ่นเป็นอย่างมาก